สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกันกับช่องเจ้านายกระต่ายน้อยคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งกระต่ายของเราคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเด็กน้อย แม่เพิ่นก็ผสมไว้แล้วเด้ค่ะนี่ แต่ว่าบ่มีอาการว่าสิคลอด คือสิบ่ติดดอกค่ะ เบิ่งละ ผสมพร้อมกันค่ะ กับแม่สีขาวตัวนี้ค่ะ เลยกำหนดมา3วันแล้ว อาการยังเหมือนเดิม จับท้องเพิ่นบ่เป็นจ้า บ่รู้หลักบ่รู้วิธีจับท้องเพิ่นเนาะ ก็เลยปล่อยเพิ่นนอนจั่งซั้นล่ะ ค่ะ เกินกำหนด5มื้อแล้วเพิ่นบ่คลอดก็คือสิได้ผสมใหม่คือว่าเนาะค่ะ เบิ่งกระต่ายน้อยของเราค่ะ กระต่ายกินผักบุ้ง มักกินผักบุ้งค่ะ นี่ออกมาท่ากินอาหารตาสะลอสะแล กระต่ายมือสวย มอมแมมค่ะ กระต่ายกินผักมอมแมมค่ะ น้องสุขสบายดีค่ะ บ่มีอาการป่วย น้องแข็งแรงเลยค่ะ กระต่ายพันธุ์นี้ แข็งแรงมากมากเลย ก็อยากเลี้ยงแบบปล่อยอยู่ค่ะ แต่ว่าสถานที่มันบ่เอื้ออำนวยเนาะค่ะ มันศัตรูหลายค่ะแถวนี้ ทั้งหมาทั้งแมว หมาจรจัดก็หลาย แมวจรจัดก็หลายค่ะ หนูก็หลาย ก็เลยต้องทำกรงให้เขา ตอนแรกว่าสิเฮ็ดแบบปล่อยล่ะค่ะ เฮ็ดแบบปล่อยให้เขาอยู่อิสระ คิดไปคิดมาแล้วก็บ่ได้เลี้ยงปล่อยเนาะค่ะ หลือโตนเพิ่น ย้านศัตรูมากวนเพิ่นค่ะ เอาล่ะเนาะค่ะ พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เจ้านายแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามรับชมเด้อค่ะ ไว้พ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ